นี่เพียงแค่เลยครึ่งปีหลังมาแค่ 10 วันเท่านั้น บิทคอยน์ก็เกิดอาการทำ new high เอา 2 วันติด แถมตอนนี้ผลตอบแทน 25%ไล่บี้เข้ามาเสมอกับการลงทุนทองคำตั้งแต่ต้นปีจนถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาเช่นกัน บิทคอยน์กำลังจะกลับมาใส่แล้วจริงหรือเปล่านะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย บางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว นี่เพียงแค่เลยครึ่งปีหลังมาแค่ 10 วันเท่านั้น บิทคอยน์ก็เกิดอาการทำ new high เอา 2 วันติด แถมตอนนี้ผลตอบแทน 25%ไล่บี้เข้ามาเสมอกับการลงทุนทองคำตั้งแต่ต้นปีจนถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาเช่นกัน บิทคอยน์กำลังจะกลับมาใส่แล้วจริงหรือเปล่านะครับ ตลาดซื้อขายค่าเงินบิทคอยน์นะครับที่เกิดขึ้นในตลาดนิวยอร์กของสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นก็ปรากฏว่าโอ้โหกระดีกระดามากเลยนะฮะเพราะราคาทองคำโทษนะราคาของบิทคอยน์เนี่ย2คืนติดกันคือคืนที่ผ่านมากับคืนวันก่อนเนี่ยทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ถึง 2 วันติดต่อกันเลยนะครับเอาคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าบิทคอยน์ซื้อมาขายไปขึ้นถึงสูงสุดเลยเนี่ยฮะ 116,046 เหรียญ44 เซนต์ต่อออนซ์รู้ไหมครับว่าแลกได้เท่าไหร่ 1 เหรียญแลกได้ 3.82 ล้านบาท แล้วนั่นเป็นคืนที่2นะครับถ้าถอยกลับไปคืนแรกรู้ไหมขึ้นเท่าไหร่นะฮะคืนแรกนี่ก็ปรากฏว่า ราคาบิทคอยน์เนี่ยนะครับ ขึ้นไปแต่ที่ระดับ 113,863 เหรียญ18 เซนต์ ต่อบิทคอยน์แลกได้เท่ากับเท่าไหร่ 3.75 ล้านบาทต่อ1บิทคอยน์ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเพียงแค่ 24 ชั่วโมงเนี่ยจากที่แลกได้ 3.75 ล้านบาทขึ้นไปเป็น 3.8 ล้านบาทที่นิวยอร์กอเมริกานะครับกลายเป็นว่าในขณะนี้เนี่ยนะครับค่าเงินบิทคอยน์เนี่ยมีสถิติของการไล่ทำราคาเกิดขึ้นในช่วงประมาณ 2 วันในสัปดาห์นี้ หลังจากที่ทิ้งช่วงห่างไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งแตะระดับ 100,000 กว่าๆเป็นผลสำเร็จ มิถุนาลงเข้ากรกฎาเพียงแค่สัปดาห์เดียวไล่ต่อนะฮะนั่นก็แสดงว่ามันจะเป็นปัจจัยเฉพาะของวงการตลาดเงินคริปโตเคอเรนซีครับที่ดันราคาของบิทคอยน์ขึ้นไปขณะนี้ทำไมผมตอบว่าเป็นปัจจัยเฉพาะก็เพราะว่าตอนนี้ใกล้แล้วนะฮะรัฐสภาของสหรัฐอเมริกาหรือที่เรียกว่าสภาคองเกรสเนี่ยจะมีการผ่านร่างกฎหมายฉบับหนึ่งที่เรียกกันว่าเป็นการจดทะเบียนของสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีคือถ้าจะมองไปเนี่ยนะครับนับตั้งแต่ต้นปีนี้หรือถอยไปตั้งแต่กลางปีที่แล้วหรือการมาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นกระแสในทางบวกของเงินคริปโตเคอเรนซีทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการตั้งเขาเรียกว่าอะไรฮะทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์ของคริปโตเคอเรนซีของโดนัลด์ทรัมป์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมี ETF ของ บิทคอยน์นะครับซึ่งบอกว่าคนก็สนใจลง ETF Bitcoin เนี่ยอย่างมากมายเลยเพราะว่าตอนนี้ราคา Bitcoin จริงมันแพงมากแล้วมาระดับแสนกว่าดอลลาร์เข้าไปแล้วเพราะซื้อไม่ไหวก็ซื้อหน่วยลงทุนแทนนะฮะแล้วปรากฏว่ากระแสการลงทุนหน่วยลงทุนของ Bitcoin เนี่ยก็คือดีวันดีคืนนะครับประเด็นที่ 3 ต่อมาก็คือในเรื่องของรัฐสภาของสหรัฐอเมริกาหรือว่าคองเกรสเนี่ยก็จะมีการผ่านร่างกฎหมายที่ยอมรับแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นในการที่จะทำให้เงินคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นสกุลไหนก็แล้วแต่เนี่ยมีการจด ตามกฎหมายถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับและในคืน 2 คืนเนี่ยก็เพราะว่า สถาบันการเงินครับหรือว่าภาคเอกชนในอเมริกาเนี่ยมีการซื้อบิทคอยน์เข้าไปสะสมในสินทรัพย์ของตัวเองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเนี่ย3-4 ปัจจัยทั้งหมดมันก็เลยดันให้บิทคอยน์เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมาขณะนี้ครับถึงได้ถามท่านผู้ชมว่าพอไปดูเกี่ยวกับเรื่องผลตอบแทนบิทคอยน์นะตั้งแต่ต้นปีนะจนถึงเมื่อคืนที่ว่าไปแตะตั้ง 116,000 กว่าดอลลาร์สหรัฐเป็น new high วันที่2เนี่ยขึ้นมา 25% ในเกือบ 7 เดือนแรกและอย่างที่ผมบอกไปว่านานๆมันจะเจอทีนะฮะระหว่างผลตอบแทนทองคำกับผลตอบแทนบิทคอยน์เนี่ยให้ผลตอบแทนเท่ากันเป๊ะเลย 25% ในช่วงระยะเวลาเท่ากันเป๊ะเลยตั้งแต่ต้นปีจนถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าทองคำเนี่ยเลี้ยงตัวเกิน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมานานแล้วแต่ในขณะที่บิทคอยน์เนี่ยจะเลี้ยงแถวๆ 22% จนกระทั่ง 2 วันนี้มันขึ้นไปเป็น 25% นะครับไอ้การตั้งข้อสังเกตตรงนี้ก็พยายามที่จะมองว่าตกลงแล้วอาจจะมีการสลับเล่นในสินทรัพย์ 2 ประเภทนี้หรือไม่นะฮะแต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่าการที่บิทคอยน์ขึ้นมาได้มันเป็นปัจจัยเฉพาะตัวของตลาดคริปโตเคอเรนซีค่อนข้างจะเยอะถ้าไม่นับรวมปัจจัยอื่นๆที่จะมีผลกับบิทคอยน์นะครับเช่นตลาดหุ้นอเมริกากลับมามีสีสันอย่างมากๆเห็นไหมในช่วงตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นมาไม่ว่าจะเป็นดัชนีหุ้น S&P 500 ไม่ว่าจะเป็นดัชนีหุ้น NASDAQ ซึ่งจดทะเบียนในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ย โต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 จนกระทั่งทำ new high 2-3 วันสุดท้ายเนี่ยเป็น new high ติดต่อกัน ก็ล้อไปกับราคาบิทคอยน์เห็นไหมครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้า แนวโน้ม ของการลงดอกเบี้ย ไม่แรงไม่เร็วแล้วก็ไม่รีบมันก็จะเป็นปัจจัยเลี้ยงเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบิทคอยน์ในระยะกลางและก็ระยะยาวเหมือนกับการที่ทองคำเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นด้วยตรงนี้ที่มาไกลขนาดนี้ก็น่าสนใจสำหรับคนที่จะลงทุนทั้งทองคำแล้วก็ในส่วนของบิทคอยน์เหมือนกันถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้กลับมาตรงนี้ครับในเมื่อผลตอบแทนบิทคอยน์กับทองคำให้เท่ากันเป๊ะ 25% ตั้งแต่ต้นปีจนถึงคืนที่ผ่านมา 10 กรกฎาคมถามท่านผู้ชมครับว่าลงทุนอะไรดีระหว่างบิทคอยน์หรือทองคำถ้าใครคิดว่าลงทุนทองคำพิมพ์ทองคำถ้าใครคิดว่าบิทคอยน์พิมพ์บิทคอยน์ส่งมานะครับคำถามคือผลตอบแทนเท่ากันแล้วนะครับ 25% ฮะตั้งแต่ 1 มกราคมจนถึง 10 กรกฎาคมเท่ากันเลยทองก็ 25 บิทคอยน์ก็ 25 ถามท่านผู้ชมคิดว่าจะลงทุนอะไร มากกว่ากันหรือดีกว่ากันในความคิดเห็นท่านผู้ชมนะฮะใครเลือกบิทคอยน์ส่งบิทคอยน์ถ้าใครเลือกทองคำพิมพ์ทองคำส่งมาเลยนะครับอยากรู้ครับท่านผู้ชมครับ